สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับวันนี้มีนำมาฝากกันเช่นเคยนะครับไปดูในเรื่องราวแรกกันเลยครับเป็นเรื่องราวที่ประเทศไทยเนี่ยติดอันดับเจ็ดประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกนะครับจากผลสำรวจ ไอ พี เอส โอ เอส ประจำปีนี้เนี่ยซึ่งทางด้านของนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะครับว่า อิปซอป นะครับหรือว่า ไอ พี เอส โอ เอส ที่เรียกกันเรียงตามตัวเนี่ยนะครับซึ่งเป็นบริษัทวิจัยตลาดระดับโลกได้มีการรายงานดัชนีความสุขโลกประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะครับระบุว่าประเทศไทยเนี่ยติดอันดับเจ็ดของประเทศที่มีประชากรที่มีความสุขมากที่สุดนะครับจากการสำรวจประชากรจำนวน สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า คนใน สามสิบ ประเทศโดยเป็นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า ปีนะครับซึ่งผลสำรวจเนี่ยก็แบ่งระดับความสุขออกเป็น สี่ ระดับนะครับได้แก่มีความสุขมากค่อนข้างมีความสุขไม่มีความสุขและก็ไม่มีความสุขเลยครับโดยพบว่ามีคนไทยเพียงร้อยละสองที่ระบุว่าไม่มีความสุขเลยก็สะท้อนถึงคุณภาพชีวิตและก็สภาพจิตใจของคนไทยในภาพรวมที่ยังคงอยู่ในระดับที่ดีนะครับทั้งนี้เนี่ยหากพิจารณาเฉพาะในกลุ่มประเทศเอเชียที่ทำการสำรวจเจ็ดประเทศเนี่ยก็พบว่าประเทศไทยอยู่ในอันดับที่สามของประเทศที่มีประชากรมีความสุขมากที่สุดรองจากอินเดียนะครับอินเดียเนี่ยอันดับหนึ่งอินโดนีเซียอันดับสองนะครับแล้วก็ไทยอันดับสามนั่นเองโดยผลสำรวจของประเทศไทยก็พบว่าประชากรร้อยละสิบแปดเนี่ยระบุว่ามีความสุขมากครับร้อยละหกสิบเอ็ดค่อนข้างมีความสุขร้อยละสิบเก้าไม่มีความสุขแล้วก็มีเพียงร้อยละสองเท่านั้นที่ระบุว่าไม่มีความสุขเลยครับโดยประเทศที่มีระดับความสุขใกล้เคียงกับไทยได้แก่มาเลเซียครับซึ่งอยู่ในอันดับเท่ากันนะครับตามมาด้วยสิงคโปร์และญี่ปุ่นอยู่ในอันดับที่สี่แล้วก็เกาหลีใต้อยู่ในอันดับที่ห้านะครับซึ่งในส่วนของผลสำรวจนี้เนี่ยก็ยังระบุถึงปัจจัยหลักที่ส่งเสริมความสุขของประชาชนสามประการครับได้แก่การได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวและลูกๆนะครับการได้รับการยอมรับและก็ความรักจากผู้อื่นและก็ความสามารถในการควบคุมชีวิตของตนเองได้ขณะเดียวกันปัจจัยที่ส่งผลให้ระดับความสุขลดลงนะครับได้แก่ปัญหาทางการเงินปัญหาสุขภาพจิตแล้วก็ปัญหาด้านสุขภาพโดยรวมโดยในด้านกลุ่มอายุเนี่ยก็พบว่าผู้ที่มีอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีระดับความสุขมากที่สุดนะครับนอกจากนี้เนี่ยผลวิจัยก็ยังพบว่าในกลุ่ม Gen Z เนี่ยนะฮะเพศชายมีระดับความสุขสูงกว่าเพศหญิงในช่วงวัยเดียวกันซึ่งรัฐบาลก็ตระหนักถึงความสำคัญของคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกมิตินะครับพร้อมที่จะเดินหน้ายกระดับบริการด้านสาธารณสุขการสร้างความมั่นคงทางรายได้และก็การส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัวเพื่อให้คนไทยเนี่ยมีความสุขในการดำรงชีวิตนะครับรวมถึงผลักดันนโยบายนะครับในการสร้างเสริมสุขภาวะที่ยั่งยืนโดยเฉพาะในกลุ่มประชากรวัยทำงานแล้วก็รวมไปถึงผู้สูงอายุด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นข่าวดีที่ประเทศไทยของเราก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกนะครับติดอันดับเจ็ดเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ฟังครับไปดูกันต่อนะครับในเรื่องของ นายจ้างกันบ้างครับอย่าลืมขึ้นทะเบียนหรือแจ้งออกลูกจ้างตามกฎหมายนะครับโดยทางด้านของนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยว่าสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานก็ได้มีการเปิดเผยสถิติการแจ้งขึ้นทะเบียนและก็การแจ้งการสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนไม่เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ของสถานประกอบการในระบบประกันสังคมตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับถึงธันวาคมปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยก็พบสถานประกอบการทั่วประเทศที่แจ้งขึ้นทะเบียนแล้วก็แจ้งการสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนล่าช้าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดจำนวน สามหมื่นสองพัน กว่าแห่งด้วยกันมีผู้ประกันตนเนี่ยจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ารายนะครับทั้งนี้เนี่ยการแจ้งขึ้นทะเบียนแล้วก็แจ้งการสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนเนี่ยการเป็นผู้ประกันตนไม่เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หรือล่าช้าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนั้นเนี่ยจะส่งผลกระทบโดยตรงครับต่อผู้ประกันตนให้ได้รับสิทธิประโยชน์ทดแทนในกรณีต่างๆล่าช้าแล้วก็บางกรณีเนี่ยก็ยังทำให้สำนักงานประกันสังคมจ่ายสิทธิประโยชน์เกินสิทธิ์นะครับรวมถึงการจ่ายค่ารักษาพยาบาลเกินจากความเป็นจริงโดยกระทรวงแรงงานก็ได้สั่งการให้สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศทั้งหนึ่งร้อยสามสิบแปดแห่งเนี่ยดำเนินการออกหนังสือเชิญให้นายจ้างทั้ง สามหมื่นสองพันหกร้อยสี่ แห่งเพื่อมาชี้แจงนะครับก็พบว่าสาเหตุการขึ้นทะเบียนแล้วก็แจ้งการสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนล่าช้าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหลายกรณีนะครับอย่างเช่นผู้ประกันตนลาออกจากงานนะครับโดยไม่ได้แจ้งนายจ้างรวมถึงการที่นายจ้างเนี่ยส่งเงินสมทบแต่ไม่ได้แจ้งขึ้นทะเบียนให้เป็นผู้ประกันตนให้กับลูกจ้างนะครับในการนี้เนี่ยสำนักงานประกันสังคมก็ได้ดำเนินการเปรียบเทียบปรับนายจ้างทั้งหมด สิบเจ็ด แห่งนะครับปรับรวมกว่า สองแสน บาทด้วยกันซึ่งการขึ้นทะเบียนแล้วก็แจ้งสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดเนี่ยนะครับโดยให้นายจ้างแจ้งขึ้นทะเบียนลูกจ้างทุกครั้งที่ลูกจ้างเนี่ยมีการเข้าทำงานภายใน สามสิบ วันนะครับแล้วก็แจ้งออกจากงานภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยสำนักงานประกันสังคมก็ได้มีการอำนวยความสะดวกแก่นายจ้างนะครับโดยมีการเพิ่มช่องทางให้สามารถส่งข้อมูลผ่านระบบ e-service ของสำนักงานประกันสังคมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศนะครับที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับสำหรับนายจ้างที่มีข้อสงสัยก็สามารถที่จะไปสอบถามกันได้นะครับทีนี้ไปดูในส่วนของเศรษฐกิจไทยนะครับก็ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยกระทรวงการคลังก็ได้มีการรายงานการจัดเก็บรายได้ครึ่งปีแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเรียกว่าทะลุกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทนะครับสูงกว่าประมาณการเนี่ยนะครับ หนึ่งจุดแปด พันล้านบาทนะครับแล้วก็รัฐบาลก็มั่นใจว่าสามารถที่จะบริหารการเงินการคลังให้มั่นคงสอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจได้นะครับทางด้านของนางสาวศศิการวัฒนาจารย์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็เปิดเผยผลการจัดเก็บรายได้ในช่วงครึ่งปีแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็คือตั้งแต่ตุลาคมปี หกเจ็ด ปีที่แล้วจนถึงมีนาคมปี หกแปด ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจากกระทรวงการคลังก็สามารถที่จะมีการจัดเก็บรายได้เนี่ยสุทธิรวม หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น ห้าพันหกร้อยหกสิบสอง ล้านบาทด้วยกันนะครับ ก็ หนึ่ง ล้านล้านกว่าเนี่ยนะคุณผู้ฟังสูงกว่าประมาณการตามเอกสารงบประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด ล้านบาทนะครับ หรือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ย สองหมื่นหกพันห้าร้อยสาม ล้านบาทนะครับ หรือ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองส่วนใหญ่ก็เป็นผลจากการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ที่จัดเก็บจากการบริโภคภายในประเทศ แล้วก็การนำส่งรายได้ของรัฐวิสาหกิจ อย่างไรก็ตามครับ รายได้จากภาษีรถยนต์เนี่ยก็ยังคงต่ำกว่าประมาณการ เนื่องจากการดำเนินมาตรการที่เรียกว่าเป็นการส่งเสริมการใช้รถยนต์ไฟฟ้า ส่งผลให้อัตราภาษีเนี่ยเฉลี่ยลดลงตามโครงสร้างภาษีใหม่สำหรับการจัดเก็บรายได้ของกรมสรรพากร กรมสรรพสามิต และก็กรมศุลกากรในช่วงครึ่งปีแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยสามารถจัดเก็บรวมทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบหก ล้านบาทนะครับ ก็ล้านล้านกว่าบาทด้วยกันนะคุณผู้ฟัง สูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ สามหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบสาม ล้านบาท หรือว่า สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ กรมสรรพากรเนี่ยจะเก็บได้ เก้าแสนหกหมื่นหกพันสองร้อย ล้านบาทนะครับ สูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ย สามหมื่นหกพันสองร้อยสิบสอง ล้านบาท สูงกว่าประมาณการ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท หรือ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ กรมสรรพสามิตครับจะเก็บได้ สองแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท ต่ำกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อน สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท ต่ำกว่าประมาณการ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท หรือ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของกรมศุลกากรครับจะเก็บได้ ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบห้า ล้านบาท ต่ำกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้า ล้านบาท ต่ำกว่าประมาณการเนี่ย สี่พันสองร้อยสามสิบห้า ล้านบาท หรือ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าแม้ว่ารายได้จากบางแหล่งเนี่ยจะต่ำกว่าประมาณการ แต่ว่าภาพรวมในการจัดเก็บรายได้ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยยังคงเป็นไปตามที่กระทรวงการคลังประเมินไว้นะครับโดยจะมีการติดตามและก็บริหารการจัดเก็บรายได้ในช่วงที่เหลือของปีงบประมาณอย่างใกล้ชิด เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายและก็สนับสนุนความมั่นคงทางการคลังของประเทศนะครับสำหรับฐานะการคลังของรัฐบาลตามระบบกระแสเงินสดในช่วงครึ่งปีแรกปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะครับรัฐบาลมีรายได้นำส่งคลังทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบสอง ล้านบาทนะครับ ก็ล้านล้านกว่าบาทนะครับ สูงกว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยจำนวน สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สองจุดสอง นะครับ โดยหน่วยงานที่นำส่งรายได้สูงกว่าช่วงเดียวกันปีที่แล้วเนี่ยเป็นหลักเลยก็คือ หนึ่ง ครับ กรมสรรพากรจากภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา แล้วก็ภาษีเงินได้นิติบุคคลตามการขยายตัวของเศรษฐกิจ และสองคือส่วนราชการอื่นนะครับ จากการนำส่งเงินส่วนเกินจากการจำหน่ายพันธบัตรจากการกู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลเป็นหลักนะครับ ทั้งนี้รัฐบาลก็มีการเบิกจ่ายเงินงบประมาณเนี่ยทั้งสิ้นจำนวน สอง ล้านล้านกว่าบาทนะครับ สูงกว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้วจำนวน ห้าแสน สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สามสิบสี่จุดหก ซึ่งเป็นผลจากมาตรการเร่งรัดการเบิกจ่ายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบกับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยมีการประกาศใช้พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยล่าช้าไปเกือบ เจ็ด เดือนนะครับซึ่งรัฐบาลก็ขอยืนยันความมุ่งมั่นในการบริหารจัดการด้านการเงินและการคลังของประเทศอย่างรอบคอบโปร่งใสและก็มีวินัยทางการคลังนะครับเพื่อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจในระยะยาวและก็พร้อมเดินหน้าใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนแล้วก็ขับเคลื่อนประเทศสู่ความมั่นคงอย่างยั่งยืนในทุกมิตินั่นเองนะครับทีนี้ไปดูในเรื่องราวของกระทรวงอุตสาหกรรมกันบ้างนะครับที่มีการควบคุมมาตรฐานบันไดเลื่อนทางเลื่อนเนี่ยให้ปลอดภัยขั้นสูงสุดนะครับรองรับแผ่นดินไหวก็คาดว่าจะมีผลบังคับใช้ในช่วงเดือนตุลาคมปีนี้นะครับทางด้านของนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็เปิดเผยนะครับว่าเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบร่างกฎกระทรวงกำหนดให้ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมบันไดเลื่อนและทางเลื่อนอัตโนมัติต้องเป็นไปตามมาตรฐานพศนะครับโดยจะมีผลบังคับใช้เนี่ยเมื่อพ้นกำหนด เก้าสิบ วันนับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยก็ได้สั่งการให้สมอนะครับเร่งประกาศให้บันไดเลื่อนและก็ทางเลื่อนอัตโนมัติเนี่ยเป็นสินค้าควบคุมนะครับเนื่องจากมีความเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของประชาชนที่ต้องใช้บริการในสถานที่สาธารณะอย่างเช่นห้างสรรพสินค้าสนามบินสถานีรถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินและก็อาคารสำนักงานนะครับโดยมาตรฐานเนี่ยต้องรองรับหากเกิดเหตุแผ่นดินไหวด้วยจะเห็นได้จากเหตุแผ่นดินไหวที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวสำหรับประเทศไทยอีกต่อไปนะครับดังนั้นเนี่ยต้องให้ความสำคัญอย่างมากกับมาตรฐานด้านความปลอดภัยตามมาตรฐานสากลที่ทั่วโลกให้การยอมรับเพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับซึ่งทางด้านของนายวันชัยพนมชัยเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือว่าสมอเนี่ยก็บอกกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่ามาตรฐานฉบับนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานด้านความปลอดภัยและระบบไฟฟ้าที่อิงมาตรฐานระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอส โอ ที่มีความปลอดภัยสูงนะครับเป็นที่ยอมรับของสากลและทั่วโลกเนี่ยได้นำไปใช้มีข้อกำหนดด้านความปลอดภัยเมื่อเกิดแผ่นดินไหวนะครับโดยจะมีระบบตรวจจับแผ่นดินไหวหรือเซ็นเซอร์ซึ่งจะเชื่อมต่อกับระบบไฟฟ้าของบันไดเลื่อนหรือทางเลื่อนอัตโนมัติเมื่อเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยระบบจะหยุดทำงานทันทีมีระบบการยึดติดบันไดเลื่อนและทางเลื่อนอัตโนมัติในแนวดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้เคลื่อนหลุดออกจากฐานรวมทั้งความยาวแล้วก็ระยะการเคลื่อนตัวของบันไดเลื่อนและทางเลื่อนเนี่ยต้องสอดคล้องกับการเคลื่อนตัวของอาคารนะครับรวมทั้งข้อกำหนดด้านความปลอดภัยที่สำคัญอื่นๆอย่างเช่นระบบจะหยุดการทำงานทันทีเมื่อบันไดเลื่อนหรือทางเลื่อนเนี่ยมีความเร็วผิดปกติระบบเบรกไม่ทำงานนะครับมีขั้นบันไดหรือแผ่นพื้นเลื่อนที่แอ่นนะครับหรือหากมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปติดใน ซี่หวีบันไดเลื่อนหรือว่าทางลาดเลื่อนเป็นต้นนะครับซึ่งก็จะช่วยป้องกันอุบัติเหตุในขณะใช้บันไดเลื่อนหรือทางเลื่อนอัตโนมัติได้นะครับทั้งนี้เนี่ยก็คาดว่ามาตรฐานนี้เนี่ยจะมีผลบังคับใช้ภายในเดือนตุลาคมนี้นะครับซึ่งจะมีผลให้ผู้ประกอบการทุกรายเนี่ยต้องทำแล้วก็นำเข้าเฉพาะสินค้าที่ได้มาตรฐานเท่านั้นหากฝ่าฝืนก็จะมีความผิดตามกฎหมายนั่นเองนะครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของการประชุมคณะอนุกรรมการการท่องเที่ยวโดยชุมชนที่มุ่งเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับโดยมีการเตรียมที่จะยกชุมชนของไทยเนี่ยสู่เวทีโลกด้วยนะครับโดยทางด้านของนางสาวณัฐริยาทวีวงศ์ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการการท่องเที่ยวโดยชุมชนครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโดยในที่ประชุมได้มีการหารือในประเด็นที่สำคัญเกี่ยวกับการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวโดยชุมชนหรือว่า Community Based Tourism นะครับของประเทศไทยในทิศทางที่ยั่งยืนและก็เชื่อมโยงสู่มาตรฐานสากลโดยมีสาระสำคัญก็คือมีการพิจารณาแผนยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวโดยชุมชนอย่างยั่งยืนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับเพื่อเป็นกรอบแนวทางในการส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็พัฒนาชุมชนท่องเที่ยวให้มีศักยภาพและก็สร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจควบคู่กับการรักษาทรัพยากรและอัตลักษณ์ท้องถิ่นอย่างสมดุลการจัดทำหลักเกณฑ์การประเมินแหล่งท่องเที่ยวโดยชุมชนตามแนวทางการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนของโลกนะครับเพื่อยกระดับมาตรฐานของแหล่งท่องเที่ยวไทยเนี่ยให้สามารถที่จะตอบสนองเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับรวมไปถึงการเสนอรายชื่อชุมชนท่องเที่ยวที่มีศักยภาพเพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการประกวด Best Tourism Village by ยู เอ็น Tourism สองพันยี่สิบห้า นะครับขององค์การการท่องเที่ยวโลกหรือว่า ยู เอ็น Tourism ซึ่งเป็นเวทีสำคัญในการประชาสัมพันธ์ชุมชนไทยสู่ระดับโลกนะครับสร้างโอกาสในการเรียนรู้แลกเปลี่ยนและก็สร้างภาพลักษณ์เชิงบวกให้กับประเทศซึ่งทางด้านของปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬายังเน้นย้ำนะครับว่าการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนไม่เพียงแต่สร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นแต่ก็ยังเป็นนกลไกในการอนุรักษ์วัฒนธรรมภูมิปัญญาและก็สิ่งแวดล้อมซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเองเนี่ยก็จะผลักดันให้ชุมชนท่องเที่ยวของไทยเนี่ยก้าวสู่เวทีสากลอย่างมีคุณภาพแล้วก็มีความภาคภูมิใจนะครับ ซึ่งการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับให้เกิดผลเป็นรูปธรรมพร้อมสร้างความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวไทยให้เติบโตอย่างมั่นคงยั่งยืนแล้วก็เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติด้วยนั่นเองนะครับในช่วงสุดท้ายนะครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามภารกิจของกองทัพนะครับในการดูแลแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันบ้างนะครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมออกปฏิบัติงานผสมเทียมโคโดยผสมพันธุ์ชาโรเล่แล้วก็ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการดูแลปรับปรุงพันธุ์โคให้กับประชาชนณบ้านโคกเป็ดตำบลสุไหงปาดีอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสนะครับยังอยู่กันที่จังหวัดนราธิวาสนะครับหน่วยมาตรการเคลื่อนที่ สี่สิบเอ็ด นะฮะจัดเจ้าหน้าที่ชุดพัฒนาคุณภาพชีวิตลงพื้นที่เพื่อดำเนินการก่อสร้างโรงเรือนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วก็โรงเรือนเพาะเห็ดตามโครงการแผนงานของหน่วยนะครับประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหก หกสิบแปด ให้กับเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการเพื่อเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวตลอดจนเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประชาชนกับหน่วยงานนะครับเพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนณตำบลสุขีรินอำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาสนะครับไปกันที่สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดชุดปฏิบัติงานช่างพร้อมเครื่องจักรกลดำเนินการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลนะครับตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อที่จะมีน้ำใช้เนี่ยเพียงพอตลอดทั้งปีนะครับณบ้านห้วยเรือใหญ่หมู่สี่ตำบลคำนาดีอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับหน่วยบัญชาการเคลื่อนที่ สองสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับนำกำลังพลเข้าสำรวจพื้นที่และก็ความเหมาะสมของงานในพื้นที่ตำบลเป้าหมายในการพัฒนาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับตามแผนงานโครงการพัฒนาช่วยเหลือประชาชนและงานเกษตรผสมผสานเพื่อรวบรวมข้อมูลเตรียมนำเสนอในการพิจารณาจัดสรรงบประมาณในพื้นที่ตำบลเป้าหมายนะครับในการพัฒนาของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ในพื้นที่ตำบลบ้านว่านอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับไปกันที่หน่วยบัญชาการเคลื่อนที่ สามสิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับดำเนินการผสมเทียมโคเกษตรกรตำบลแม่ยวมจากน้ำเชื้อโคพันชาโลเล่นะครับทั้งนี้เนี่ยเพื่อสร้างลูกโคเนื้อคุณภาพดีมีมูลค่าเพิ่มตามยุทธศาสตร์โคเนื้อของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาณบ้านแปะคับปวงหมู่สิบสองตำบลแม่ยวมอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับหน่วยบัญชาการเคลื่อนที่ สิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับลงพื้นที่สำรวจและก็จัดเก็บข้อมูลเพิ่มเติมพร้อมทั้งจัดทำสเตย์งานขุดลอกลำน้ำเพื่อนำข้อมูลที่ได้เนี่ยมาประกอบการนำเสนอของงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาต่อไปนะครับณตำบลมะขามอำเภอมะขามและที่ตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีอีกหนึ่งเรื่องราวสุดท้ายนะครับหน่วยบัญชาการเคลื่อนที่ สามสิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการพัฒนานะครับจัดชุดปฏิบัติงานช่างพร้อมรถยนต์ตรวจการเข้าสำรวจพื้นที่เพื่อประกอบการในการจัดทำแผนงานโครงการขุดลอกแหล่งน้ำเดิมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อให้การช่วยเหลือและก็พัฒนาเป็นไปตามเป้าหมายของประชาชนและก็ชุมชนที่ได้รับประโยชน์เกิดการพัฒนาที่มั่นคงและยั่งยืนณอ่างศพแก่นบ้านก๊อตแก้วหมู่สี่อำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วก็รับฟังย้อนหลังกันได้นะครับทาง Rtarf YouTube Channel นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองทัพเรือร่วมกับสภากาชาดไทย กำหนดจัดการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีชื่อชุดการแสดงว่า Sea of Love ในวันจันทร์ที่ เก้า มิถุนายน และวันอังคารที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ขอเชิญชมการแสดงและร่วมสมทบทุน โดยเสด็จพระราชกุศล บำรุงสภากาชาดไทย ทั้งนี้ผู้บริจาคสามารถนำใบเสร็จรับเงินไปลดหย่อนภาษีได้ เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรา